มรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อย
ตามรอยพระบา
ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์
ท ตามรอยพระบา
ขอรายงานความคืบหน้าของโรคโควิด
ท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ 7 ธันวาคม วันนี้ครับ มีผู้ป่วยที่เป็นโควิด -19 เพิ่มขึ้น 21 ราย ทั้ง 21 รายนี้มาจาก State Quarantine Alternative State Quarantine และ Local Quarantine ครับทำให้เรามีผู้ป่วยที่เป็นโควิด -19 ที่สะสมทั้งสิ้นนะครับ 4,107 รายครับ วันนี้เราไม่มีผู้ที่เสียชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว 60 รายด้วยกันครับ และเราก็ยังมี 179 รายอยู่ในโรงพยาบาลครับ ทีนี้มาดูครับว่าผู้ป่วย 21 รายนี้เป็นอย่างไรนะครับ เริ่มจากผู้ป่วยที่ พบที่ local quarantine นะครับ ที่มาจากเมียนมา 9 รายด้วยกันนะครับ มี 2 รายครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับสถานบันเทิงนะครับ ก็คือหญิงไทยอายุ 23 ปีนะครับ ไม่มีอาการ แล้วก็ชายไทยอายุ 21 ปีครับ ไม่มีอาการ ที่เหลือ7รายนะครับ เป็นหญิง ไทยทั้งหมดนะครับ อายุ 22 23 20 23 30 44 และ 25 ปีครับ ทั้งหมด มีคนเดียวที่มีอาการนะครับ คือหญิงไทยอายุ 44 ปีครับนะครับ สูญเสียจากการได้กลิ่นครับนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เข้ามาจากเมียนมาเข้ามาทาง local quarantine นะครับ ทั้งหมด 9 รายนะครับ มาจากสถานบันเทิง 7 ราย 2 ราย ไม่ใช่นะครับ แล้วก็มี 1 รายที่มาจากสถานบันเทิง มีอาการคือ ไม่ได้กลิ่นนะครับ จากสหราชอาณาจักรอังกฤษครับมี 4 รายนะครับ เป็นหญิงไทยอายุ 33 ปีครับ แล้วก็หญิงไทยอายุ 45 ปี หญิงไทยอายุ 29 ปี แล้วก็หญิงไทยอายุ 25 ปีครับ ทั้งหมดไม่มีอาการนะครับ มาดูต่อครับ มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ 2 รายครับ เป็นหญิงไทยขออนุญาตครับ เป็นหญิงอเมริกันอายุ 47 ปี และชายอเมริกันอายุ 7 ปีครับ ไม่มีอาการ สิงคโปร์ 2 รายครับ เป็นชายไทยอายุ 23 ปี กับชายไทยอายุ 33 ปีครับ ไม่มีอาการ มาจากแอสโตเนีย 1 รายครับ เป็นชายสัญชาติแอสโตเนียนะครับ ไม่มีอาการครับ อินเดีย 1 รายครับ เป็นชายสัญชาติอินเดียอายุ 40 ปีครับ ไม่มีอาการ เยอรมัน 1 รายนะครับ เป็นชายสัญชาติเยอรมันอายุ 61 ปีครับ ไม่มีอาการ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ เป็นหญิงสัญชาติไนจีเรียอายุ 20 ปีครับ ไม่มีอาการครับ เพราะฉะนั้นคนที่ตรวจพบเป็นโควิด -19 ก็เข้ารักษาในโรงพยาบาลนะครับ พวกที่มาจาก local quarantine ที่จังหวัดเชียงรายก็เข้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ ส่วนที่เหลือก็ ในกรุงเทพก็ ก็แล้วแต่โรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้ติดตามกันต่อไปครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับ ถ้าผ่าน State Quarantine หรือ Alternative State Quarantine หรือ Local Quarantine พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ มีไว้เพื่อกรองไม่ให้มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เข้าสู่ประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มาจากต่างประเทศอย่าพยายามหลบหนีครับ เข้ามาตาม เส้นทางนี้จะเป็นประโยชน์ที่สุด เป็นประโยชน์ทั้งตัวท่านเอง แล้วก็ทั้งคนในประเทศด้วยครับนะครับ วันนี้ครับมีคนมาใช้ State Quarantine Alternative State Quarantine และ Local Quarantine แล้ว 161,463 รายครับ พบว่าเป็นโควิด-19 1,125 รายนะครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาในสิ่งที่ถูกต้องครับ เรามีหลักการที่ดีนะครับ มีวิธีการที่ดี เพราะฉะนั้นประเทศไทยจะปลอดภัยครับ คนในประเทศก็จะปลอดภัยด้วยนะครับ มาดูต่อครับ วันนี้เราก็ยังมีคนไทยนะครับ จองเที่ยวบินจอง State Quarantine เข้ามาอย่างต่อเนื่องทุกวันจำนวนมากๆด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ครับทั้งโลกครับยังมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับ ทั้งโลกมีคนติดเชื้อแล้ว 67,386,262 รายนะครับ ตายไปแล้ว 1,541,641 รายครับ ประเทศที่เป็นมากที่สุดตายมากที่สุดคือสหรัฐอเมริกาครับ เป็นแล้ว 15 ล้าน1แสนกว่าราย ตายไปแล้ว 288,000 กว่าราย ประเทศไทยครับ เป็นทั้งสิ้น 4,107 ราย ตายไปแล้ว 60 รายครับ เรายังอยู่ที่อันดับที่ 151 ที่เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ และทุกคนมีจิตสำนึกด้วยนะครับว่าต้องพยายามไม่ให้แพร่ระบาดกับพี่น้องคนไทยด้วยกันเองนะครับ มาดูกันต่อไปครับ ในรอบบ้านเรานะครับ ในกลุ่มอาเซียนยังมีประเทศที่ยังมีการแพร่ระบาดจำนวนมากๆอยู่อีก 4 ประเทศนะครับ คืออินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เมียนมา และมาเลเซียนะครับ อินโดนีเซียครับมีการแพร่ระบาดเดิมคุม ได้มีการชะลอตัวลงและลดลง แต่บัดนี้ได้เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อินโดนีเซียเป็นขาขึ้นครับ มีการแพร่ระบาด 6,000 กว่าคนใน1รายนะครับ ฟิลิปปินส์ลงมาแล้วเป็นขาลงแล้ว แพร่ระบาด 1,000 กว่าคนใน1รายนะครับ ส่วนเมียนมานะครับยังชะลอตัวลงครับ ลดลงเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเมียนมาขณะนี้ชะลอตัวลงและอยู่ในระดับที่คงที่ครับ ประมาณ 1,000 กว่าคนใน1วันนะครับ ส่วนมาเลเซียครับยังอยู่ในขาขึ้นนะครับ ยังขึ้นเล็กน้อยทุกวันครับ วันนี้แพร่ระบาด 1,300 กว่าคนใน1วันครับ ส่วนประเทศลาวไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศ กัมพูชามี1รายครับในประเทศนะครับ เวียดนามก็แพร่ระบาด1วัน1รายใน1วันนะครับ เพราะฉะนั้นครับประเทศไทยนะครับ พวกเราครับทุกคนช่วยกันวันนี้ก็ไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศ พี่น้องคนไทยทุกคนต้องช่วยกันนะครับ เป็นหูเป็นตาคอยดูแลกันครับนะครับนี่เมื่อเราไม่มีการแพร่ระบาดหรือแพร่ระบาดน้อยเราต้องดูแลกันโดยเราต้องการ์ดไม่ตกนะครับ แล้วก็ภาครัฐมาช่วยกันตรวจตราพื้นที่ต่างๆครับ ให้เป็นไปตามกติกาที่ตกลงกันไว้นะครับ ก็พบว่าทุกวันครับการใช้มาตรการต่างๆ ตัวเลขเท่าเดิมครับคือ 97 กว่าเปอร์เซ็นต์ การใช้ชัยชนะแพลตฟอร์มก็ 97.3% ในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องใช้ควรใช้ไทยชนะแพลตฟอร์มเพราะมันจะเป็นเครื่องที่สอบสวนโรคโดยเร็วใช้เวลาเป็นวินาทีเป็นนาทีนะครับแล้วเราก็จะปลอดภัยเร็ว คนอื่นก็จะปลอดภัยเร็วโลกก็จะสงบเร็วถ้ามีการแพร่ระบาดเพราะฉะนั้นช่วยกันใช้ครับวันนี้ครับมีคนไทยช่วยกันใช้แล้ว 48,900,000 คนนะครับเพิ่มขึ้นประมาณหลักหมื่นทุกวันนะครับส่วนกิจการร้านค้าก็ประมาณ 296,000 กว่าแห่งครับนะครับแล้วอีกอันหนึ่งครับที่พี่น้องคนไทยทุกคนควรทำคือเป็นหูเป็นตาครับถ้าพบสิ่งผิดปกติครับเช่นมีการเข้าเมืองผิดปกติมีการ มีความเสี่ยงในการที่จะแพร่เชื้อนะครับใช้ สายด่วนครับ191 1599 1138ครับนะครับช่วยกันครับเป็นหูเป็นตานะครับมาดูกันต่อครับว่าข่าวที่น่าสนใจในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ สหรัฐอเมริกาครับ สหรัฐอเมริกาคือเรียนให้ทราบตอนเช้าทุกวันแล้วว่าขณะนี้สหรัฐอเมริกามีการแพร่ระบาดอย่างหนัก แล้วก็ตัวที่จะชี้ชะตาสหรัฐอเมริกา ในหน้าหนาววันนี้ก็คือวันขอบคุณพระเจ้าเที่ยวนี้ครับเป็นไปดังคาดครับ มีคนเดินทางในวันขอบคุณพระเจ้าเป็นถึง9ล้านคนในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็พบว่ามีคนติดเชื้อรายใหม่ มากกว่า1ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับสหรัฐอเมริกาจึงวิกฤตสุดนะครับมีการแพร่ระบาดไม่ต่ำกว่า 150,000 รายทุกวันนะครับแล้วก็มากกว่าอันดับ2ในโลกนี้นะครับแสนกว่าคนเพราะฉะนั้นขณะนี้รุนแรงมากครับนะครับ เราโชคดีมากครับที่เราช่วยกันดูแลกันนะครับดูต่อไปครับสำหรับผู้ที่มาจากจังหวัด ได้ขึ้นเครื่องบินนะครับท่านมีความเสี่ยง ในการที่ท่านจะ ขึ้นมากับคนที่ติดโรคที่มาจากจังหวัดเชียงรายนะครับเพราะฉะนั้น ผู้โดยสารเที่ยวบินนะครับเที่ยวบินที่นกแอร์นะครับ DD 8717นะครับไทยไลออนแอร์นะครับ SL 533นะครับไทยสมายนะครับ WE 137นะครับไทยไลออนแอร์นะครับ SL 545นะครับ นกแอร์ DD 8717 เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนเวลา 13:30 นะครับ ส่วนไทยไลออนแอร์นะครับ SL 533 นะครับเมื่อ 29 พฤศจิกายนเวลา 10:40 นะครับแล้วก็ไทยสมาย WE 137 นะครับเมื่อ 29 พฤศจิกายนเวลา 20:30 นะครับแล้วก็ไทยไลออนแอร์นะครับ SL 545 นะครับเมื่อ 30 พฤศจิกายน 19:45 ครับเที่ยวบินเหล่านี้นะครับท่านได้มาร่วมกับคนที่มีโควิด -19 เพราะฉะนั้นให้สังเกตอาการตนเอง 14 วันนะครับ ถ้ามีอาการ พบแพทย์นะครับ แล้วก็ติดต่อโทรแจ้งได้ที่ 1422 นะครับหรือหน่วยงานสาธารณสุขที่ใกล้บ้านครับนะครับท่านสวมหน้ากากอนามัยทุกคนนั้นเป็นความเสี่ยงต่ำครับเพียงแต่กักตัว 14 วันถ้ามีอาการนะครับมาดูต่อครับว่า ขณะนี้ทางภาครัฐก็ได้จัดการให้ผู้ว่าทั่วประเทศนะครับคุมเข้มนะครับติดตามสอดส่องดูแลผู้ลักลอบเข้าเมืองครับแล้วเฝ้าระวังบุคคลที่มาในพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็ห้ามเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจกับการข้ามแดนโดยผิดกฎหมายเพราะมันคือโรคระบาดนะครับและมีข่าวปลอมอีกอันหนึ่งครับวันนี้ครับมีข่าวปลอมว่า ด่วนที่สุดครับแพทย์ขอความร่วมมือให้ประชาชนไทยทุกคนช่วยล็อกดาวน์ตัวเองและครอบครัวอย่างต่ำ 14 วันงดกิจกรรมต่างๆเนื่องจากตัวเลขการแพร่กระจายสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและอาจทำให้บุคลากรแพทย์ติดเชื้อและไม่สามารถที่จะดูแลได้อันนี้เป็นข่าวไม่จริงนะครับอย่าแชร์นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบอีกอันหนึ่งครับนะครับวันนี้ครับท่านนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรนะครับท่านก็ได้มาชี้แจงความละเอียดรายละเอียดของคนที่ติดเชื้อจาก จังหวัดท่าขี้เหล็กเมียนมานะครับมาดูครับ มาดูในตารางที่มีสีม่วงนี้นะครับอันนี้เข้าใจดีครับ การติดเชื้อจาก จังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับเมียนมานะครับมีทั้งหมด38ราย นะครับจะมี2รายเท่านั้นที่เป็นชายไทยที่ไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับที่นี่นะครับและเข้าเมืองทางผิดกฎหมายมีอยู่2รายแต่ทั้งหมด38รายนี้มาจากจังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับ โดย ทั้งหมด38รายนี้มี2รายครับที่ติดในประเทศไทยนะครับโดยคนที่ไม่ได้ข้ามไปเมียนมาแต่ติดจากผู้ที่มีเชื้อจากท่าขี้เหล็กมา2รายนะครับก็คนสิงห์บุรี1คนนะครับแล้วก็ผู้ชายไทย1คนที่เป็นที่ใกล้ชิดกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดเชื้อนะครับ มี20รายครับใน38รายนี้นะครับที่พบใน local quarantine ก็แสดงว่าขณะนี้มีจำนวนกลุ่มใหญ่ที่เข้ามาตามถูกต้องผ่าน local quarantine อันนี้เลยครับเป็นสิ่งที่ดีครับทำให้ไม่แพร่ระบาดไปสู่ชุมชนครับเพราะฉะนั้นทั้งหมด ตัวเลขที่วันนี้นะครับ38รายแล้วก็วันนี้มีตัวเลขที่เพิ่มขึ้น ในนี้นะครับเป็นสีแดงคือ6รายเพิ่มในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ38รายนะครับในตารางสีม่วงก็จะเห็นว่ามีจังหวัดต่างๆนะครับจังหวัดที่มากสุดคือมาป่วยมากสุดคือจังหวัดเชียงรายนะครับรองมาคือเชียงใหม่ครับในกรุงเทพมี3รายนะครับมีสิงห์บุรีนะครับราชบุรีอย่างละ1รายนะครับพิจิตร1รายนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ได้ควบคุมได้ดีครับนะครับทั้งหมดที่มาจากจังหวัดท่าขี้เหล็กนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าที่ท่าขี้เหล็กนี้เนี่ย มีโรงแรม 1G17 Hotel นะครับ นี่เป็นสถานบริการครับที่คนไทยไปทำงานกันเยอะเป็นหลายร้อยคนนะครับตอนนี้ก็ได้มีการปิดตั้งแต่ 24 พฤศจิกายนครับหลังจากมีการติดเชื้อโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นคนไทยที่ทำงานที่นี่ก็ต่างก็ทยอยกลับออกมาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เข้ามาทางผิดกฎหมายที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดในวันนี้นะครับขณะนี้ก็ขอร้องให้คนไทยที่จะเข้ามาให้ถูกต้องตามกฎหมายจะได้มาไว้ที่ local quarantine ก่อนนะครับ ครับมาดูต่อครับท่านก็ คุณหมอโสภณก็ได้ชี้แจงถึงเรื่องของว่าคนไทย2คนที่อยู่กรุงเทพมหานครนะครับที่ติดมานะครับก็มีชายประเภท2คนหนึ่งอายุ30ปีครับได้ เข้าลักลอบพรมแดนเข้ามาแล้วก็ขึ้นเครื่องบิน มาสู่กรุงเทพนะครับเข้ามากรุงเทพเมื่อวันที่30พฤศจิกายนครับแล้วมาตรวจที่โรงพยาบาล เวชศาสตร์เขตร้อนครับพบเป็น COVID-19 เมื่อ 4 ธันวาคมนะครับส่วนผู้หญิงอีกรายหนึ่งเป็นเพื่อนกันนะครับเข้ากรุงเทพถัดจากนั้นก่อน 1 วันคือ 29 พฤศจิกายนนะครับแต่มาตรวจทีหลัง 1 วันพบเป็น COVID-19 วันที่ 5 ธันวาคมครับรักษาที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะครับทั้ง2คนนี้ก็ได้มีการสอบสวนถึงผู้มีความเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหญิงที่สิงห์บุรีครับพบว่าติดในประเทศนะครับ หญิงคนนี้เนี่ยมีความเสี่ยงคือ1ขึ้นเครื่องบินร่วมกับคนที่ป่วยที่เป็นติดเชื้อนะครับกลับไปในพื้นที่เสี่ยงจังหวัดเชียงรายนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตอนหลังพบว่ามีการติด จากใน ระหว่างรอเครื่องบินนะครับเพราะว่าในกล้องวงจรปิดพบว่า มีการพูดคุยกันนะครับโดยที่สวมหน้ากากอนามัยผิดนะครับ ในรูปครับจะเห็นว่าสวมหน้ากากอนามัยที่ไม่ได้ปิดจมูกอันนี้แหละครับติดต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นการสวมหน้ากากอนามัยนะครับท่านต้องทำคือใช้ด้านที่แข็งอยู่ด้านบนนะครับอย่าใส่กลับด้านนะครับแล้วอย่าดึงไม่ปิดจมูกนะครับและอย่าดึงมาไว้ที่คอนะครับทั้งหมดนี้คือผิดนะครับเห็นไหมครับ ถ้าใส่ผิดมีโอกาสติดได้นะครับอันนี้เป็นที่วงจรเครื่อง กล้องวงจรปิดได้พบอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นหญิงไทยที่สิงห์บุรีคนนี้นะครับก็ได้ติดในประเทศนะครับแล้วก็ได้มีการสอบสวนโรคแล้วก็ได้มีผู้เสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำเรียบร้อยครับก็ป้องกันอย่างเต็มที่ครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ทั้งหมดนี้เราควบคุมได้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับพี่น้องคนไทยทุกคนครับเชื่อมั่น ในฝีมือพี่น้องคนไทยทุกคนและเจ้าหน้าที่ของเรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลที่ศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมครับติดตามผลงานพวกเราได้นะครับจาก Facebook YouTube และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี